ได้เลยครับผมจะแปลงสคริปต์ยาว 2,000 คำเป็นภาษาไทยทั้งหมดตามคำขอโดยยังคงไหลลื่นเหมาะกับการพูดใน YouTube และไม่มีหัวข้อแยกเหมือนเดิม ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ แต่เมื่อคุณได้รู้จักแล้วคุณจะต้องประทับใจ และเริ่มสงสัยว่าทำไมรถออฟโรดนำเข้ามักเป็นตัวเลือกแรกเสมอ รถคันนั้นคือ Thai Rung TR Transformer II Jeep Off-Road สัญชาติไทยแท้ที่ถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจหนักจริง ไม่ได้สร้างมาเพื่อโชว์หรือหรูหราแต่สร้างมาเพื่อความแข็งแรงความทนทานและสมรรถนะจริงที่จำเป็นสำหรับการใช้งานหนัก การรีวิวครั้งนี้จะไม่เวอร์ไม่โฆษณาเกินจริง เราจะพูดถึงดีไซน์สมรรถนะเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อน 4WD การใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ความสามารถในการลุยและราคาจำหน่ายเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถออฟโรดคันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ เมื่อมองครั้งแรก Thai Rung TR Transformer II ให้ความรู้สึกแข็งแรงทันทีและความแข็งแรงนี้ไม่ได้มาแค่ความสวยงาม ตัวรถมีดีไซน์แบบ boxy มีแรงบันดาลใจจากรถทหารเพราะรถคันนี้ถูกสร้างบนแชสซีแบบล่าง ladder frame ที่ใช้ในรถกระบะที่พิสูจน์แล้วว่าทนทานต่อสภาพถนนและภูมิประเทศที่ยากลำบากในไทย ความสูงใต้ท้องรถระยะสั้นยาวกำลังดี และตัวรถตั้งตรงทำให้คุณสามารถปีนป่ายขับผ่านน้ำลุยโคลนหรือฝ่าอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นใจตัวถังแข็งแรงและซ่อมง่ายซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้ใช้ที่เอารถเข้าป่าลุยโคลน น้ำท่วมหรือพื้นที่กู้ภัยรถแบบนี้จึงเป็นที่สนใจของหน่วยงานราชการ หน่วยทหารและทีมกู้ภัย เข้ามาดูภายในกันบ้างภายในเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง รถคันนี้ไม่ได้มุ่งไปที่ความหรูหรา ทุกอย่างถูกออกแบบให้ทนทานและใช้งานง่าย ตำแหน่งเบาะสูงทำให้มองเห็นถนนได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ปุ่มและสวิตช์มีขนาดใหญ่และใช้งานง่าย แม้ใส่ถุงมือห้องโดยสารเน้นการใช้งานจริงมากกว่าการตกแต่งหรู นอกจากนี้ยังมีหลายตัวเลือกในการจัดเบาะ ทั้งแบบนั่งหลายคนหรือจัดเป็นพื้นที่บรรทุกอุปกรณ์ทำให้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวนักผจญภัยและผู้ใช้งานมืออาชีพ มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างเพราะนี่คือจุดที่ Thai Rung TR Transformer II โดดเด่นจริงๆ รถคันนี้มีเครื่องยนต์ดีเซลให้เลือกหลายรุ่น ขนาด 2.4 ลิตร หรือ 2.8 ลิตร ขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์เหล่านี้ไม่ได้ออกแบบเพื่อความเร็วสูงหรือการแข่งขัน แต่เน้นแรงบิดความทนทานและความประหยัดแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำให้ปีนเขา ขนของหนักและลุยโคลนหรือทรายลึกได้อย่างมั่นใจโดยไม่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป ระบบขับเคลื่อน 4WD คือจุดเด่นหลักของรถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่ออกแบบสำหรับการลุยอย่างแท้จริง เมื่อเปิดใช้งานแรงบิดจะถูกส่งไปยังล้อทั้ง 4 อย่างเหมาะสมทำให้รถสามารถผ่านทางลื่นหินทางน้ำและพื้นที่ทุรกันดารได้ดีกว่ารถ SUV ปกติความสูงใต้ท้องรถและช่วงล่างแข็งแรงช่วยให้ปีนป่ายขรุขระและเดินทางผ่านเส้นทางยากๆได้อย่างมั่นใจนี่ไม่ใช่รถนุ่มนวลสำหรับขับเล่น แต่เป็นรถกลไกแข็งแรงสำหรับคนที่ต้องการความมั่นใจในพื้นที่ลำบาก เรื่องการขับขี่บนถนนปกติก็ทำได้ดีเกินคาด ถึงแม้ว่าจะไม่หรูหราหรือนุ่มนวลเหมือน SUV ทั่วไปแต่ช่วงล่างให้ความมั่นคงการขับขี่สามารถควบคุมได้ง่ายเบรกดีและระบบบังคับเลี้ยวมั่นใจแม้จะรู้สึกถึงแรงกระแทกบ้างแต่สิ่งที่ได้มาคือความทนทานและความมั่นใจเวลาที่ต้องลุยในสภาพถนนยากๆการขับทางไกลก็เสถียรเครื่องยนต์ดีเซลให้ความประหยัดน้ำมันในระดับเหมาะสมสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานนอกเมืองและอะไหล่ที่หาได้ง่ายทำให้ค่าบำรุงรักษาต่ำกว่ารถนำเข้าที่ต้องใช้ช่างและอะไหล่เฉพาะ หนึ่งในข้อดีของ TR Transformer II คือความสามารถในการใช้งานจริงรถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่ให้ดูเท่แต่ทำงานได้จริงไม่ว่าจะขนอุปกรณ์กู้ภัยขนคนในพื้นที่น้ำท่วมสนับสนุนภารกิจทหารหรือพานักผจญภัยเข้าป่ารถสามารถทำงานได้โดยไม่บ่นความสามารถในการลุยน้ำทำให้รถข้ามถนนน้ำท่วมได้สบายๆและแชสซีแข็งแรงช่วยให้ใช้งานหนักได้ยาวนาน เรื่องราคาก็เป็นอีกเหตุผลที่หลายคนประหลาดใจ Thai Rung TR Transformer II ราคาถูกกว่า SUV และจี๊ปนำเข้าที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกัน ขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนราคาจะเริ่มต้นในช่วงล้านต้นๆ และเพิ่มขึ้นตามออปชั่นเมื่อเทียบกับรถนำเข้าคุณจะได้รถออฟโรดที่สร้างมาเพื่อใช้งานจริง เครื่องยนต์ดีเซลแชสซีแข็งแรงระบบ 4WD ของจริง และยังมีการสนับสนุนหลังการขายในไทย ทำให้การบำรุงรักษาง่ายและยาวนานกว่ารถนำเข้าหลายรุ่น แน่นอนว่ารถคันนี้ก็มีข้อจำกัดภายในวัสดุอาจเรียบง่ายการเก็บเสียงไม่หรูหราขั้นสุดและการขับขี่เน้นการใช้งานมากกว่าความสบาย หากคุณต้องการหนังสือพิมพ์จอใหญ่อินโฟเทนเมนต์หรือความนุ่มนวลระดับ SUV หรูอาจไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับความแข็งแรง ความทนทานและสมรรถนะลุยหนักข้อจำกัดเหล่านี้ถือว่าคุ้มค่า สิ่งที่ทำให้ TR Transformer II น่าสนใจไม่ใช่แค่สเปค แต่เป็นสิ่งที่มันสื่อให้เห็นรถคันนี้พิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถผลิตรถออฟโรดที่ใช้งานจริง แข็งแรงและเทียบกับแบรนด์ต่างประเทศได้จริง การผลิตในไทยยังหมายถึงอะไหล่หาได้ง่าย การซ่อมบำรุงสะดวกและความมั่นใจสำหรับผู้ใช้งานในประเทศไทยและประเทศใกล้เคียง สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน รถคันนี้เหมาะกับคนที่เข้าใจวัตถุประสงค์ของมันที่สุด เหมาะสำหรับพื้นที่ชนบทงานก่อสร้างการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยการช่วยเหลือฉุกเฉิน และสามารถปรับแต่งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ทำให้ TR Transformer II เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดรถออฟโรด สรุปแบบตรงไปตรงมา Thai Rung TR Transformer II ไม่พยายามเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน ไม่ใช่ SUV หรู และไม่ได้อวดตัวมันเป็นรถออฟโรดที่แข็งแรงใช้งานหนักได้จริงสมรรถนะเชื่อถือได้ระบบ 4WD ทำงานได้จริงเครื่องยนต์ดีเซลทนทานและราคาคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานจริง ความแข็งแรงสมรรถนะและความคุ้มค่า TR Transformer II เป็นรถที่คุณต้องสนใจไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยมืออาชีพ ผู้ใช้งานหนักหรือใครก็ตามที่ต้องการรถที่ลุยได้ทุกสภาพถนน รถคันนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่ต้องไปดูรถนำเข้าคุณก็สามารถได้รถออฟโรดของจริงที่สร้างโดยคนไทยและใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ถ้าคุณต้องการผมสามารถจัดเวอร์ชั่นแบ่ง part พร้อม visual โปรมสำหรับแต่ละช่วงของคลิปให้เลย เพื่อให้คุณถ่ายวิดีโอและตัดต่อได้ตรงตามสคริปต์ พร้อมภาพประกอบหรือช็อตตัวอย่างที่ดึงดูดคนดูได้มากขึ้น คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นไหมครับ?